สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ สวัสดีแม่ FC พี่ FC ทุกๆท่านจ้า วันนี้หลังจากที่ฝนตกค่ะทั้งคืนเลยนะคะ น้องวาเลนไทน์เพิ่งออกมาเข้าป่ากันนะคะ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ น้ำขึ้นเยอะเลยจ้า ตรงที่น้องวาเลนไทน์เคยอยู่นะคะ น้ำท่วมเข้ามาหมดแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วนะคะ ตรงนี้ ต้องไปหาที่สูงๆอยู่กันแล้วจ้า วาเลนไทน์ ไปอยู่ตรงไหนกันวันนี้ วันนี้เราจะไปอยู่ตรงไหนกัน รถมารถมารถมาแล้ว รถใหญ่มาแล้ว ดูแม่ดาวรุ่งนะคะ หันหน้าใส่รถเลย รถกำลังจะมาจ้า รถมาขนทราย ต้องหันหน้าใส่รถค่ะ วาเลนไทน์ขึ้นรถไปไหมลูก ขึ้นไหม ขึ้นรถไปไหม โอ้อยากขึ้นค่ะ อยากขึ้นนะเนี่ย อยากขึ้นค่ะ อยากขึ้นรถ อยากขึ้นรถ โอ้อยากขึ้นรถ อยากขึ้นรถครับ ไม่ได้กลัวนะ อยากขึ้นเลยนะ เดี๋ยวนี้ <laughs> อยากขึ้นรถอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้กลัวนะคะ ฝนตก2 วันติดกันแล้วนะคะ แม่จ๋า
เมื่อตอนเย็นเนี้ยแบบประมาณว่าช้างจะเห็นหลัง ประมาณว่าออกเป็นสีขาวๆครับเหมือนช้างเผือก แต่ตอนนี้เมื่อคืนฝนตกล้างให้ครับ
ชำระล้างทั้งคืนเลย
ชำระ ล้างทั้งตัวครับคือว่าตากฝนทั้งคืนนะครับ
<laughs>
เมื่อคืนพ่อพลก็นอนเฝ้านะ
วาเลนไทน์นอนหลับ วาเลนไทน์นอนหลับสบายเลยใช่ไหมลูกฮะฝนตกกระช่างผมนอนสบายเลยคร
วันชานอน แต่ตอนัฝนตกเขาไม่นอนแม่เขาจะนอนตอน
บ ฮะ หนูนอนสบายเลยนะ
ดมกลิ่นดมกลิ่นพอใจรุ่งฟ้าไปแล้วเมื่อกี้นี่
เหรอ
ครับดมกลิ่นเขา
ดมกลิ่นสาวเหรอ เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ ดมกลิ่นสาวสาวเข้าไปก่อนเหรอ
กลับไปเมื่อกี้นี่
ดูมีการดมขี้เขาอีกนะ <laughs> ฝนตกแรงทั้งคืนเลย วาเลนไทน์นอนหน้าบ้านเลยค่ะ ผมง่วงแล้วผมไม่สนใจแล้วครับ <laughs> ผมนอนแล้วครับแม่ แม่ดาวรุ่งก็ยืนเฝ้าลูกชาย
นอนประมาณตี 2อ่ะ
แม่ดาวรุ่ง
นอนลูกชายนอนเมื่อคืนประมาณตี 2ฝนตก ก็เล่นเนาะเล่นน้ำฝนเนาะ
เล่นน้ำฝนเลย
เล่นน้ำฝนเรื่องยางรถเนาะ
<laughs> ของเล่นชิ้นดีของน้องวาเลนไทน์
อย่างเยอะเลยเนาะตอนนั้น <laughs> คิดดูล้ออ่ะ ไม่เห็นล้อไหมเดี๋ยวเอามาไว้ให้ดู
เดินเดิน
เห็นไหมล้อรถพ่อว่าจะเอามาใส่ล้อ
เดินตามตูดเดินตามตูดแม่
เหยียบล้อมอเตอร์ไซค์พ่อผลแตกหักก็ซี่ล้ออย่างดีเนาะล้อดำอย่างดีเนาะพอมาใส่ล้อรถเอง มันทายจัดการให้เฉย โอ้ว่าไว้ตั้งไกลเนาะ
อันไหนที่ไม่เก็บก็คือว่าวาเลนไทน์เก็บให้ครับพ่อ
ไม่รู้จะเก็บให้จริงหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> วาเลนไทน์เก็บให้ครับ
เก็บให้บ่ล่ะไม่แม่นเก็บแต่ว่านี่ คนรูปโลนี่ คนรูปโลนี่ ของกี้ประมาณกันได้จะได้ของกี้กันเจ๊วิลแผลบแผลบเยี่ยมของเอ๊ะได้เกรดมา กระดับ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  กระดับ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  อะไรได้เอ้ย ว้ายมาเล่นได้ไปหาผู้สาวแบบมันฮะ เดินไปดุมดุมเลย ชายหล่อรูปหล่อชายวารูปหล่อ
โอ้โหเดี๋ยวนี้จะเดินเร็วแล้วนะแม่ดาวรุ่งนี่อยากไปถึงที่จุดหมายปลาย่ทาง
ที ป่าไผ่อ่ะป่าไผ่อ่ะ
ฮะที่จุดหมายปลายทางอย่างเร็วเลยนะแม่ดาวรุ่งนะ
จะไปกินไม้ไผ่เฮิร์จ้ะ
โอ้ยที่ตรงนั้นไอเขาครองกันแล้ว
เราก็จะไปโครมเหมือนกันเลย
อุ้ย อุ้ย
ดึงเบียร์คนนี้หน่อยนะลุง
ตรงที่น้องวาเลนไทน์เคยอยู่นะคะแม่แม่จ๋าตรงนี้นะคะน้ำขึ้นท่วมมาหมดแล้ว
ไหนไม่เห็นน้ำเลย
นี่ค่ะน้ำท่วมเข้ามาหมดแล้วค่ะ ที่เคยอยู่ตรงนี้นะคะ น้ำขึ้นสูงมากเลยท่วมหมดแล้วตรงนี้ ตรงที่น้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งเคย
อยู่ไปได้แล้ว ถูก
ผูกไว้ตรงนี้ โอ้โหหนูนอนหลับสบายเลยนะเมื่อคืนนะ สดชื่นเลยใช่ไหม
ถ้าเป็นพื้นดินก็คงจะไม่สวยงามขนาดนี้ก็จะมีแต่ขี้โคลนอันนี้เป็นพื้นปูนนะครับ นางและนายก็จะได้นอนแบบผิวพรรณดูดีครับผม
เอาแวะก่อนค่ะแวะดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นสาวเหรอเนี่ย ฮะสาวเข้าไปก่อนดมกลิ่นสาวเขาเหรอ นะลูก ดมกลิ่นสาวเขานะ ดูทำหน้าสิคะแม่จ๋า ดูทำหน้าสิคะ เอาแม่ไปก่อนแล้วเอ้ยแม่ไปก่อนแล้วเฮ้ย แม่ไปก่อนแล้ว ดูสิคะตรงที่น้องวาเลนไทน์เคยเล่นน้ำนะคะ ท่วมเข้ามาหมดแล้วจ้าน้ำขึ้นสูงมากเลย
มาดูนี่แม่นี่
น้ำขึ้นสูงมากเลยนะคะตรงนี้ จะถึงถนนแล้วนะคะ อยู่กันไม่ได้แล้วค่ะต้องไปอยู่ที่อื่นแล้วที่สูงสูงกว่านี้นะคะ เดินตามตูดแม่ตอยตอยตอยไปแล้ว โอ้โหรีบค่ะเร่งรีบทันแม่ รีบทันแม่จะได้ทันแม่เร็วๆ โอ้โหโอ้โห เสียงอะไร โอ้สาวๆเขาพากันอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อวาเลนไทน์วาเลนไทน์ วาเลนไทน์มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เห็นสาวไม่ได้เลยนะคะจะแวะหาสาว แหม จะแวะหาสาวเนี่ยมีการ สำรวจ ดมกลิ่น แหมสำรวจดมกลิ่น น้ำขึ้นสูงมากเลยนะคะจะถึงถนนกันแล้ว ดูสำรวจหาอะไรเนาะนี่เนาะหาอะไรครับ น้องวาเลนไทน์สำรวจหาอะไรครับ น้ำขึ้นสูงมากเลยนะคะใกล้จะถึงถนนกันแล้วเลยค่ะ ดูสิคะ จะถึงถนนแล้ว แม่เดินก่อนผมเดินหลังนะครับ ไม่ให้กินน้ำบ่ นะบ่ โอ้โอ้ยโอ้ย จะตามพ่อทันไหมตามแม่ทันไหมเอ่ย ใช่ป่ะ ตามแม่ทันไหม โอ้มาเจอข้างหน้าค่ะเขาเลี้ยงปลากระชังกันเต็มน้ำมูลเลยนะคะ เด็กน้อยก็เดินตามตูดแม่ น้ำขึ้นสูงมากเลยค่ะแม่แม่จ๋า โอ้ทางนี้เขาเลี้ยงปลากระชังกันค่ะเต็มไปหมดเลย น้ำขึ้นสูงมากเลยนะคะ แถวนี้เขาจะเลี้ยงปลานิลปลาดุกเลี้ยงกบนะคะตรงนี้ น้องวาเลนไทน์เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเลยนะตรงนี้ค่ะ มอง
มาซื้อปลา
ใกล้จะถึงที่เรา จะอยู่หรือยัง ใกล้หรือยัง โอ้ โอ้วิ่งตามพ่อวิ่งตามพ่อใหญ่เลยค่ะอู้อู้ โอ้ยวิ่งตามแม่วิ่งตามพ่อใหญ่เลย หลบนะ หลบนะขาใหญ่มาแล้วนะ <laughs> ดูเด็กน้อยค่ะดูเด็กน้อย ดูเด็กน้อยวิ่งตามแม่ เด็กน้อยวิ่งตามแม่ โอ้โหหลบเลยนะโอ้หลบเลยนะ ขาใหญ่มาแล้วนะ <laughs> สงสัยจะไปหากอไผ่นะคะ เด็กน้อยจะไปหากอไผ่ ข้างหน้าเรามีกอไผ่เยอะเลยค่ะ โอ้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 อุ้ยอุ้ยกลัว กลัวรถกัน อุ้ยอุ้ย โอ้โหแม่ดาวรุ่งนี้ กลัวรถมากเลยนะ ไปแล้วนะคะถึงกอไผ่กันแล้ว นู่นค่ะเห็นแต่หลังเลยนะคะถึงกอไผ่แล้ววิ่งอย่างเร็วเลย มาถึงป่าไผ่กันแล้วค่ะ เด็กน้อยมาถึงป่าไผ่กันแล้วนะคะ โอ้โหเสียงใคร ผายลมเสียงดังจังเลย ถึงที่หมายแล้วนะคะ น้องวาเลนไทน์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ถึงที่หมายกันแล้วจ้า กินหญ้าแถวบริเวณนี้นะ เพราะว่าทางนู้นท่วมหมดแล้ว ตรงนี้จะมีกอไผ่ให้กินเยอะแยะเลยนะคะ
โอ้โหต้นจานนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งด้วยนะคะ กดติดตามน้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งด้วยนะคะ
โอ้ยตัวเดียว
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ดูน้องวาเลนไทน์ค่ะ เจอป่าไผ่ เจอป่าไผ่ ถูกใจเด็กน้อย ถูกใจเด็กน้อยมาก
ถูกใจบักลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ